เอ่อผมว่านะ คุณครูหรือคนทำงานสร้างสรรค์หลายคน อาจจะเคยเจอปัญหานี้คือแบบมีไอเดียสื่อการสอนเจ๋งๆเลยนะ แต่ว่าไม่รู้จะเอาไปต่อยอดหรือเอาไปเผยแพร่ที่ไหนดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือกำลังมองหาสื่อดีๆ อยู่ แต่ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ แหล่งรวมมันอยู่ตรงไหนกันแน่
ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองเอ่อเจาะลึกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ดูเหมือนจะตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ดีเลย จากข้อมูลที่เราไปเจอมานะครับ ชื่อว่า Teachers Pay Teachers หรือที่เรียกสั้นๆว่า TpT
อืมอืมน่าสนใจค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันแหละว่า เอ๊ะ TpT นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงเอ่อดูมีความสำคัญขึ้นมา แล้วใครที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มนี้บ้าง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอาละครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าให้พูดง่ายๆเลย TpT เนี่ยมันเหมือนกับตลาดนัดออนไลน์
แต่เป็นตลาดที่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เป็นตลาดนัดออนไลน์ที่ใหญ่มาก แล้วก็เน้นเฉพาะทางด้านสื่อการสอนเลย
ๆ อ๋อ คือมีแต่ของเกี่ยวกับการสอน
ถูกต้องค่ะ เป็นแหล่งรวมเลยตั้งแต่พวกใบงานแผนการสอนหรือแม้แต่เกมการศึกษา มีพวกคลิปอาร์ตสื่อดิจิทัลด้วยไหมครับ
มีค่ะ คลิปอาร์ตสื่อดิจิตอลต่างๆ ก็มี คือเรียกว่าค่อนข้างครบวงจรเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษา
โอ้ ครบวงจรจริง
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าจะให้ลงรายละเอียดเนี่ย ผู้ใช้งานหลักๆของ TpT ก็จะมีอยู่ สอง กลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ
ๆ ครับ มีใครบ้างครับ
กลุ่มแรกเลยก็คือผู้ซื้อหรือ buyers นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นคุณครู อาจารย์ ผู้ปกครอง หรือใครก็ได้ที่กำลังมองหาสื่อการสอนที่มีคุณภาพ
อ๋อ คือคนที่ต้องการเอาไปใช้งานจริง
ใช่ค่ะ เอาไปใช้จริงเลย ซึ่งมันก็จะช่วยประหยัดเวลาเขาได้เยอะ แล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆ ไปปรับใช้ด้วย
อืม เข้าใจครับ แล้วอีกกลุ่มล่ะครับ
อีกกลุ่มที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือผู้ขายค่ะ หรือ sellers กลุ่มนี้ก็น่าสนใจนะคะ อาจจะเป็นคุณครูเองเนี่ยแหละที่มีประสบการณ์ มีสื่อดีๆ ที่เคยทำไว้
อ๋อ ครูที่ทำสื่อใช้เองแล้วมัน work ก็เอามาขายได้
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็นนักสร้างสรรค์คอนเทนต์ด้านการศึกษาโดยเฉพาะ หรือจริง ๆ แล้วใครก็ได้เลยนะคะ ที่มีไอเดียสื่อการสอนดีๆ อยากจะแบ่งปัน แล้วก็เอ่อมองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้เสริมจากตรงนี้
ประเด็นเรื่องสร้างรายได้นี่ ผมว่าก็น่าสนใจมากเลยนะ มันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้เอ่อความรู้ความสามารถเฉพาะทางของคนสร้างสรรค์เนี่ย มันถูกมองเห็นคุณค่ามากขึ้น
ใช่ค่ะ ในรูปแบบที่จับต้องได้เป็นรายได้จริง ๆ
ครับ แล้วในมุมของผู้ซื้อล่ะครับ พอมีตัวเลือกเยอะแยะมหาศาลแบบนี้ มันส่งผลดีต่อการเรียนการสอนจริง ๆ ยังไงบ้างครับ
อ๋อ ส่งผลเยอะเลยค่ะ ข้อดีที่ชัดเจนเลยก็คือ ครูสามารถเข้าถึงสื่อที่มันหลากหลายมากๆ แล้วก็ตรงจุดกับความต้องการเฉพาะของนักเรียนแต่ละคน หรือแต่ละห้องเรียนได้ง่ายขึ้นมาก
คือไม่ต้องมานั่งสร้างเองใหม่หมดทุกอย่าง
ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ทำให้มีเวลามากขึ้นไปโฟกัสกับการสอนจริง ๆ หรือการดูแลนักเรียนในด้านอื่น ๆ แทน
อืม ฟังดูดีมากเลยครับ
ค่ะ ซึ่งจุดนี้แหละค่ะที่มันสะท้อนให้เห็นว่าทำไม TpT ถึงมีความสำคัญในภาพรวม คือมันไม่ใช่แค่ตลาดซื้อขายธรรมดาธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นเอ่อระบบนิเวศนะคะ
ระบบนิเวศ
ใช่ค่ะ เป็น ecosystem ที่ช่วยสนับสนุนครูทั่วโลกเลยให้ได้แบ่งปัน แล้วก็เข้าถึงทรัพยากรการสอนที่ดีขึ้น มันเป็นสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์หรือที่เราเรียกว่า win-win นะคะ
win-win ยังไงครับ
ก็คือผู้ซื้อก็ได้สื่อดีๆ ไปใช้ ผู้ขายก็ได้รายได้ แล้วก็รู้สึกว่างานตัวเองมีคุณค่า มีคนเห็นความสำคัญ ส่วนนักเรียนเองก็ได้ประโยชน์จากการเรียนรู้ที่มันหลากหลายมากขึ้น สนุกขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการยกระดับคุณภาพทรัพยากรทางการศึกษาไปในตัวเลย
ใช่ค่ะ ในทางปฏิบัติจริงเลยค่ะ
ฟังดูทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็พอจะสรุปเลยว่า TpT ก็เป็นเหมือนตัวกลางสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้การแบ่งปัน การเข้าถึงความรู้ด้านการศึกษามันง่ายขึ้นเยอะ
อือหือ
มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย เชื่อมโยงคนที่สร้างสรรค์สื่อ กับคนที่ต้องการใช้สื่อให้มาเจอกัน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วจากจุดนี้เองเลยค่ะ มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อเหมือนกัน
ครับ ยังไงครับ
คือการที่แพลตฟอร์มแบบนี้มันเกิดขึ้นมา แล้วมันสามารถเปลี่ยนความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้แต่สื่อการสอนง่าย ๆ ให้กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่แบบ ซื้อขายแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันได้ทั่วโลกเลยเนี่ย
อืม ครับ
มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของตลาดความรู้หรือ knowledge market หรือเปล่า แล้วศักยภาพของมันจริง ๆ เนี่ย มันจะไปผลักดัน หรือเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราสร้างสรรค์ แบ่งปัน หรือเข้าถึงทรัพยากรเพื่อการเรียนรู้ในอนาคต ไปในทิศทางไหนได้อีกบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องจับตาดูกันต่อไป